สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตรงประมาณสามทุ่มพี่น้องนะครับ อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันสารคามหาสารคามนะครับ มาเบิ่งลูกอ๊อด ที่ผมพอไปวันที่สิบที่ผ่านมานะครับ น้องก็ได้สิบสี่มือ อันนี้ผม มันที่ผมเลี้ยงใส่บ่อปูนเลี้ยงนะพี่น้อง บ่อซีเมนต์เลี้ยงนะครับ อันนี้คือไอ้ลูกอ๊อดที่ผมใส่น้ำน้ำบ่อเลี้ยงนี่นี่ เป็นขาเหรอพี่น้อง เห็นบ่ใหญ่ล่ะเป็นขาล่ะ เห็นบ่พี่น้องแต่ตัวเป็นขาผมเห็นอยู่ข้างนั้น มันเป็นขาอะไรไหมพี่น้องใส่ใส่น้ำใส่น้ำบ่อเลี้ยงไหมเป็นขาอะไรไหม นะครับ แสดงว่าน้ำบ่อเลี้ยงดีพี่น้องเลี้ยงในบ่อปูน แต่น้ำบ่อมันใหญ่ไว้นะครับ โอ้ยสิบสี่หมื่นหนึ่งเป็นเลยพี่น้องเป็นขาเห็นบ่เป็นขาเห็นบ่นั่นนะครับนั่ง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 นั่นต้นอยู่กลางๆเลยพี่น้องเห็นป่ะเป็นขาเลย มันเป็นขาแล้วก็อีกสามหมื่นสี่หมื่นยี่สิบหมื่นตัวนี้ ได้เป็นลูกกบนะครับ โอ้ยนี่เขาเลี้ยงรุ่นท่านเงินตัวนี้เร็วขนาดเลยนี่พี่น้องดูนี่ เป็นขาเลยเห็นป่ะครับพี่ เงือดไหล นะครับไปเบิ้งมานี่ไปเบิ้งบ่อนั่น อันที่เขาใส่ใส่น้ำบาดาลเลี้ยงมานี่ <laughs> ใส่น้ำบาดาลเลี้ยงก็คือชุดนั่นแหละพี่น้อง ชุดที่ไอ้ท้องบวมน่ะพี่น้องน้องก็รอดน้องก็รอดตายนะเกือบตายมือนั่น นะครับมาเบิ้ง เนี่ย คือท้องบวมเลยพี่น้องเห็นป่ะนี่ นี่ว่ามาเอาอาหารให้เขากินล่ะน้องก็น้องก็ฟื้นพี่น้อง น้อยๆอยู่ซ้ำเก่าอยู่แค่แกนนะพี่น้อง แค่แกนเลยรุ่นนั่นน่ะแน่นเลยเนี่ยยี่นี่แน่นบอกขนาดเลยเนี่ยใส่ได้แค่ ไอ้บ่อเดียวเต็มมาว่ามันแน่นนะครับบ่อสองคูณสี่ ต้องแยกออกอีกเป็นบ่อหนึ่งค่อยที่ได้นะพี่น้อง มันไม่มีบ่อแต่บ่อเต็มหมดนะหกบ่อนะครับ บ่อหวกหกบ่อเต็มนะต้องเสริมอีกจัก บ่อสองบ่อนี่พอดีนะครับ พูดนะเห็นบ่พี่น้องตัวน้อยหนึ่งหอดบ่เคืองเขาซ้ำพี่น้องหอดบ่เคืองมัวใส่น้ำไอ้บ่อเลี้ยงซ้ำอันนี้ม้วนน้ำประปาเด้อโอ้น้ำบาดาลในเพียงพี่น้อง เนื่องจากว่าเขาบ่มีบ่มีอาหารเสริมนะพี่น้อง ไอ้อยู่น้ำบาดาลนี่บ่มีอาหารเสริมมีแต่น้ำบาดาลล้วนๆเลยขึ้นมาก็ แต่ว่าแห่งบ่ตายรอดรอดตายพี่น้องหลายหลายเหลือหลายนะครับ น้ำบาดาลสะอาด นะครับคุณสมบัติสะอาด เพราะลูกออดดีเลี้ยงใหญ่ ได้หลายรอดรอดตายหลายนะครับแต่ว่าใหญ่ซ่านะครับ ของผมได้นี่ของพี่น้องที่คล้ายๆกันนะผมว่า แต่ว่าน้ำบ่อนี่ เลี้ยงเลี้ยงลูกออดนี่ลูกออดตายหลายนะครับตอนเพาะขึ้นมาเมื่อตอนเขาเพาะบ่อบ่อบ่อไข่เนี่ย ตายหลายพี่น้อง เพราะถ้าเป็นตัว กระต่ายอีกคือกันแต่ว่าใหญ่ไว้บัดนี้ห้างใหญ่ไว้ จัวเป็นขาล่ะนะครับ อันนี้คือน้ำบ่อนะครับ น้ำบ่อนี่ดี ดีกว่าน้ำบาดาลนะพี่น้องสรุปเลย เพราะว่าเกิดมาพร้อมกันนี่น้ำ บ่อนี่ผ่านได้พี่น้องแต่ว่ามันมีขอแม่คือว่า ใหญ่ใหญ่มันมันตายหลายนะพี่น้องรอดอัตราการรอดน้อยนะครับแต่ว่าน้ำบาดาลนี่ดีคนละอย่าง น้ำบ่อใหญ่ไว้ นะครับแต่น้ำบาดาลนี่ ใหญ่ซ่าแต่ว่าเหลือรอดหลายนะครับอัตราการรอดเหลือหลายนะครับเพราะมันน้ำสะอาดนะครับ นี่ เราต้องผสมผสานกันให้มันลงตัวนะครับพี่น้องผมว่านะครับ หมูนั่นหมูบ่อว่าสติผมก็เอามาลงเลยพี่น้องของก็มาลงหัน ใหญ่ซ้ำกันนี่นะกับบ่อไอ้ ปูนนะครับบ่อปูนใส่น้ำบาดาลใหญ่ซ้ำกันเลยบ่เกินกันนะพี่น้อง เจ้าก็ใหญ่กว่าน้ำบ่อปูนเยอะหน่อยคือว่ามันจะมีตัวใหญ่บักใหญ่ทอ ใหญ่กว่าคักนะมันมันแตกไข่ขึ้นมานะก็สิคล้ายกันนะคือแต่ว่าบ่อปูนอาจสิมีห้องบ่เห็นซื่อพี่น้อง มันแตกไข่ขึ้นมานะ นะครับ บ่อพลาสติกอาจจะดีก็บ่อปูนนิดนิดหนึ่ง มันตัวใหญ่กว่าอยู่จักหน่อยอยู่นะครับ ผมว่าไม่ทอกันบุ เทียบเทียบแล้วสิทอกันนะวะผมเบิ่งแล้วเพราะว่าผมลงมาบางแรกของเขาแล้ว หลังจากเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ อันนี้ให้อาหารบ่เพียงพอได้นี่ นี่เขากินน้ำนั่นเอา ผมบ่เลี้ยงเขานะครับเพราะว่าผมยันเขาเดสมอเลยันทองอืดอีกนะครับ ให้อาหารบางๆนะครับ เพราะว่ามันมีมูลรองรับเลยไหมมูบ่ ใส่บ่อน้ำบ่อนี่มันเป็นขาเลยไหม ขายน้ำมูนั่นเสร็จแล้วก็มาขายมูนี่ตอน แม่นบ่พี่น้องว่า ขายมันต่อก็ไปขายมูที่พอไปมันเวียดนี่อีก สิบมือพอทีหนึ่งเจ็ดมือพอทีหนึ่งนะครับแล้วแต่สภาพอากาศนะครับเหมาะสม เพราะต่อกันก็ได้เพราะมีสองชุดของผมนะครับ แต่ว่ามันถึงบ่มีบ่อใส่ซั่นล่ะ มันบ่อใส่บ่มีก็บ่พอแล้วแม่นบ่พี่น้องว่า มีบ่อใส่ค่อยว่ากันนะพี่น้องว่า นี่ เขาต้องหาบ่อใส่หลายแต่ว่าน้ำนี่เอ๊ะย่านแต่น้ำบัดน้ำเน่าเลยพี่น้องน้ำในสระใหญ่เนี่ย นะครับในบ่อบ่อดินน่ะย่านมันเน่า เห็นบ่พี่น้องเอาลงมาใน เอาออกจากบ่อปูนมาเดี๋ยวมาใส่นี่ไงไว้ไว้ ไงไว้เลยกินเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือไอ้ตะไคร่น้ำมันเกาะอยู่ไอ้นั่นไหม เกาะอยู่ผา ผมดึงผาลงก็ล็อกผาอย่างนี้เลยนี่สองสั้นมันล็อก เขากินได้ดีพี่น้องอันนี้เขามากินตะไคร่น้ำด้วยไหมนี่มากินหอดเงี้ยมากินเต็กตะไคร่น้ำมองเขาก็พอเงี้ยดู เห็นบ่พี่น้องเขากินเห็นบ่ นี่มาเต็กตะไคร่น้ำเลย กุบกับกุบกับใส่ตะไคร่น้ำคน เกิดท้องบ่มาเห็นได้บ่กันเกิดมันบ่ดีนะเนาะพี่น้องว่าบ่อืมเห็นบ่กินก๊อบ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 เป็นมัน พี่น้องเสียบก๊อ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 บกินเห็นบ่ เห็นไหม อันนี้บ่อนต้น กินดีดีพี่น้องกินตะไคร่น้ำนะ ตะไคร่น้ำมันตะลุนพีมาเนี่ยมันเหลือตะลุนพีมาแม่ออกก็มีแต่ไหม ห่วงออกก็มีแต่พี่น้อง บอกจากใส่บัวบ่อใดบัว นะครับ แต่ก็เป็นยังเทียมเยือนเยือนกันไปนะครับ อืม เห็นไหมพี่น้องกินตะไคร่น้ำวิดีครับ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  ไม่ต้องให้อาหารหนักผมว่าบ่อนี่ ทุกบ่อที่มีตะไคร่น้ำเลยพี่น้องมันเป็นคอตตอนผมว่า พอกินหมดเลยนะครับ อืม ผมว่าเปียงเงีย บ่อดินนะครับ ดีดีพี่น้องเอาสรุปเนาะครับ มื้อนี้ก็เอาตามนี้เนาะพี่น้องสรุปแล้วก็ บ่ดีน้ำบ่อ น้ำบ่อกันใหญ่เร็วน้ำบาดาลนี่รอดหลายแต่ว่าใหญ่ซ่านะครับ รอดตายหลายใหญ่ซ่า น้ำบ่อนี่ตายหลายแต่ว่าใหญ่เร็วนะครับเอาคลิปนี้ก็เอาตามนี้เนาะพี่น้องผมจะปลูกต้นตะไคร้ให้พี่น้องสับกันเด้อ ก่อนจากลากันอย่าลืมเด้อพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ